สวัสดีค่ะ อันนี้ฝาย ฝายน้ำล้นบ้านห้วยใหญ่หมู่สิบสอง อันนี้น้านวลกำลังมาเก็บปลา ปลายังไม่โดดเยอะ มาเก็บปลา อันนี้คือ ฝาย ฝายน้ำ อันนี้คือฝายที่ทำตัวใหม่ นี่ฝายที่ทำตัวใหม่ จะชะลอความแรงของน้ำ เพราะว่ายก ยกระดับขึ้นน่าจะ ห้าสิบเซน ยกระดับใหม่ อันนี้พื้นเดิม อันนี้ยก ยกใหม่ขึ้นมา อ้าว มีแบบอยู่แบบแกะไม่แกะ อันนี้ดักไว้ ดักสองฝั่ง น้านวลดักไว้สองฝั่ง ฝนกำลังลงนิดๆ อันนี้มีตึกสีม่วง ขอดูปลาหน่อย ถ่ายวิดีโอเด้ <laughs> ไหนดูหน่อย โอ้ งามตัวละนะนวล นี่ได้ปลา
ตัวนุ่นๆสวย
แล้วเออกำลัง โอเคเลย อ่ะ โอเคได้ละ อันนี้น้านวลไปเอาปลา มาตักอันนี้ละ น้ำกำลังมากำลังท่วมตาตุ่ม อันนี้สันฝาย ข้างบนนู้นมีพันกว่าไร่ เคยไปดูมาละ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับน้องบิ๊ก ข้างบนเป็นเนิน ชนกับโรงน้ำตาล เนินนี้มีพันกว่าไร่ ขึ้นไปข้างบน ข้างบนอากาศดี แถวนี้ก็จะเป็นยูคา เป็นป่ายูคา ยูคาเนี่ยที่ไปหาเห็ดป่าเนี่ย ป่าเนี่ยที่ไปหาเห็ด อันนี้การก่อสร้าง งบประมาณ งบประมาณต่างๆ งบประมาณใช้ไป งบประมาณ สองแสนบาท เพิ่มสันฝาย งบประมาณก่อสร้าง สองแสนบาท โอเค อันนี้รายละเอียด อันนี้ศาล ศาลประจำห้วยใหญ่ ทำขึ้นมา โอ้ ตั้งแล้วนี่ ไม่ได้ลงมาดูตั้งละ อันนี้ต้นมะขามป้อมกับยูคาใหญ่ อันนี้ทางไปออกปากซอยหมู่สิบสอง หมู่สิบสอง เข้ามาประมาณสักน่าจะใกล้เคียงแปดร้อยเมตรนะคะ โดยประมาณเจ็ดแปดร้อยเมตร แล้วก็จะมาถึง จะมาถึงฝาย นี่เขาทำปลา น้านวลถ่ายวิดีโอเด้
ใช่
แต่แต่ถ้าจะมองไปมันจะเห็นนมล้น
เลือกอะผมก็ดี
เห็นนมหก <laughs> อันนี้ได้นะ เออจะเป็นไรไป ก็คนครัวปลาเนาะ
ได้
นี่ มองคนครัวปลา แข่งกับคนขูดมะพร้าว <laughs> เออนมเฮีย นมเฮีย <laughs> ไหนดู
อยากได้ก็มาเอาเด้
ดูปลาในถัง
อ
อยากได้อะไร
บ่แม่นอยาก
อยากได้ปลาหรืออยากได้นม
อยากอยากได้นมอ่ะมาเอา
<laughs> อยากได้นม ไอ้บอยอย่าเตะเจ้า <laughs> หาเรื่อง นี่
ถ้าอยากได้นมก็มาเอาเด้อ
โอ้นี่ปลา อันนี้ไปทำอะไรไปทอดบ่ อย่างนี้ทำปลาส้มเนาะนะนวล
แล้วแต่
ปลาส้มนะนวลอร่อยเนื้อแข็งคิงนิ่งอยู่
ใช่
โอเคค่ะ นี่ เดี๋ยวโดดเยอะๆ เดี๋ยวจะมาขอเด้อ มาขอไปทอดกินมั่ง เออ โอเคค่ะ